มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาก้อยเห็ดเผิ่งหวานค่ะพี่น้อง ดอกตุ่มๆ ลวกสุกต้มสุกเรียบร้อย ซื้อแบบเป็นขวดมาค่ะพี่น้อง เบิ่งดอกบานๆ ตุ่มๆ นั่นล่ะค่ะ มา บีบบักนาวใส่ ย้านมันส้มเอาไว้สักก่อนค่ะพี่น้อง แล้วก็พริกป่น พริกป่นเข้าไป ข้าวคั่ว เอาข้าวคั่วไปใส่ทีหลัง ปลาร้านิดนึงค่ะ ปลาร้านิดนึง น้ำปลา เอาลืมชูรสได้จั่งใด ลืมแต่ชูรส ใส่ชูรสนิดนึงค่ะพี่น้อง น้ำปลาใส่แล้วใช่ไหม ข้าวคั่ว ข้าวคั่วใส่เข้าไป คิดอยากกินค่ะพี่น้องไหม ใส่เข้าไป ซิมเบิ่งก่อน ซิมดู แซ่บ ต้นหอมผักชี ใส่เข้าไปค่ะ หอม เป็นตาแซ่บบ่คะพี่น้อง นี่ค่ะ มาพาพี่น้องจัดจาน สวัสดีค่ะพี่น้องสู่ผู้สู่คนทั้งใหม่ทั้งเก่าค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาพบพ้อกับช่องยาย Saoyai Channel อีกตามเคยค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก่อนไปเฮ็ดงานคือเก่าค่ะพี่น้อง ปกติในไอ้วันทำงานค่ะพี่น้อง มื้อนี้มานำเสนอเมนู ก้อยเห็ดค่ะพี่น้อง ก้อยเห็ด เห็ดดอก เห็ดเผิ่งหวานค่ะพี่น้อง เห็ดเผิ่งหวาน เห็ดเผิ่งหวานฝรั่งเศสค่ะพี่น้อง ที่เพิ่นไปเก็บตามป่าน่ะค่ะ ดอกตุ่มๆ ค่ะพี่น้อง ดอกตุ่มๆ เขาต้มใส่ขวดมาละ นี่ค่ะขวด เนี่ย ซื้อแบบขวดมาค่ะพี่น้อง จั่งได้กินน่ะ มันบ่สด แต่ว่าในขวดนี่เขาต้มหวานจั๊วะเลยค่ะพี่น้อง นั่นล่ะค่ะ ก้อยให้พี่น้องเบิ่งเมื่อกี้ละ แล้วก็ปลาดาบค่ะพี่น้อง ปลาทะเล ปลาทะเลมันคือดาบค่ะพี่น้อง ตัดเป็นชิ้นชิ้นชิ้นมาแล้ว มื้อคืนเลิกงานมาหมักใส่น้ำปลา ใส่ชูรส หมักไว้ทั้งคืนค่ะพี่น้อง แล้วเข้าตู้อบ หอมๆ ค่ะพี่น้อง กินกับข้าวเหนียว มื้อนี้ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวค่ะ นี่ข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง กระติบหนึ่ง มาค่ะ มาพี่น้อง ผักมาเป็นสวนค่ะ ตามเคย ผักชีลาว ผักกาดดอก สะระแหน่ ผักสลัดค่ะพี่น้อง มา นี่ในส่วนหนึ่ง นี่ส่วนหนึ่งอยู่ในถาด มาค่ะพี่น้อง มา ก่อนนั้นเบิ่งคลิปนี้ ผู้ที่เข้ามาใหม่ก็ ถ้ามักคลิปนี้ก็เบิ่งให้จบ แล้วก็ หรือว่าครึ่งคลิป 3 นาที 4 นาทีขึ้นไป ถ้ามักก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะพี่น้อง ผู้ที่เข้ามาติดตามให้แล้วก็สิตามไปฮอดบ้านคือกันค่ะพี่น้อง สิเอาตะไคร้ไปปักไว้ให้หน้าบ้านเลยค่ะพี่น้อง นั่นล่ะค่ะ มาค่ะพี่น้อง มา แซ่บๆ นำกัน มึง เป็นตาแซ่บบ่คะ มา เดี๋ยวขอเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งชัดๆ ค่ะพี่น้อง มาค่ะ โอ้ย กลืนน้ำลาย กลืนน้ำลาย คำแรก คำแรกเอาดอกตุ่มๆ ดอกตุ่มๆ เลยค่ะ มา กินนำกันค่ะพี่น้อง มา ครับ หอมข้าวคั่ว หอมบักนาว ซื้อมาก้อยเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ย ครับ กินกับบักพริก แซ่บค่ะพี่น้อง ถูกใจหลาย ดอกจุ่มๆ คำใหญ่ๆ ก้อยเห็ดหรือว่าลาบเห็ดนี่แหละค่ะ แซ่บ ถืกแข้วแมง <laughs> ลืมกินข้าว อร่อยพอดี เอาก้างเขาออก มา ผักสิคือสิบ่ได้แกมเนาะค่ะพี่น้อง ดอกตุ่มๆ ครับ ปาด ดอกนี่ มา กินเต็มปากเต็มคำอีหลีเด้อค่ะพี่น้อง ถูกใจค่ะค่ะเนาะ ปลาเนี่ย ชอบ ปลาดาบ เขาเอิ้นปลาดาบ เพิ่มพลังก่อนไปเฮ็ดงาน มีแฮง <laughs> อีกจักคำค่ะพี่น้อง อิ่ม แซ่บค่ะพี่น้องแซ่บ บ่ได้ถิ่มเด้อค่ะพี่น้อง จะได้เก็บไว้กินนั่นยามแลงหลังเลิกงานค่ะพี่น้อง กินนิดๆหน่อยๆ คลิปนี้ฝากลาพี่น้องไว้แค่นี้ซะก่อนค่ะ จะได้พ้อกัน ไว้พ้อกันคราวหน้าเนาะค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ